เอวันนี้ก็มาจาก อ่า ละหมาดได้แล้วก็ เอ้ละหมาดได้แล้วก็เรามากินกาแฟแล้วครับที่กาแฟคาปูชิโน่แล้วก็พลังมาของเขาริดครับ ที่มาของเขาอิดเพื่อได้ของเขาเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับก็ไม่แน่ก็ไปพัทลุงแล้วก็ปนตรงก้าครับตัวเนอะเออปนตรงก้าแหละครับที่จุดหมายของเราครับทุกคน
ใช่เกี้ยวแก้วด้วยกัน
เขินอย่าเขิน
อย่าลืมนั่น
กาแฟนี่อร่อยเลยอืม อืม สุดยอดเลยครับกาแฟ ห้างโอเชียนครับทุกคนก็มาได้เลยนะครับมาได้ก็หลังจากที่ พวกเราก็ออกมาจากนู่นจันดีตอนเช้าๆก็มาละหมาดที่มัสยิดมัสยิดเมืองเมืองนคร ก็ตอนนี้เราออกมาจากมัสยิดก็มาหาของเก่าที่ห้างโอเชียนครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับทุกคนก็เนี่ยอยู่ที่ ร้านกาแฟครับทุกคนนี่ร้านกาแฟ อร่อยครับกาแฟ อ่า
เออเอาเอา อันนี้ต้องพันห้าพอ นี่พันหนึ่งอันนี้พันห้า
นั่นเป็นหน้ากันนั่นนะ
สองพันห้าไม่
เป็นหน้าพอแต่มุดนี่เอา
พัน
นี่เอาท่ามท่ามยางนี่
ไอ้ยา ได้
เสียบหน้า
อืมที่ที่พันแปด
นะ ตัวเป้ กี่บาทแล้วลูกนี่ ไม่รู้โรยไม่มั่วมันเนี่ยรัวรัวเป้
น้อย ไม่รู้อะ
รัวเป้ไปแล้ว
ไม่รู้อะ เอาไปพันห้า
กับก็ตกลงไม่ได้ซื้อขายครับวันนี้ก็มันมีมีตำหนิครับก็ตอนนี้ ออกจากเมืองนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมุ่งหน้าไปสู่เมืองพัทลุง นะครับแล้วก็ไม่แน่ก็พ้นไปสงขลาแล้วครับทุกคนโอเคมาคอยชมกันนะครับ ครับก็ตอนนี้เดินทางมาถึงหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะถึงก็ยันเอาค่ำมืดเลยนะครับตอนนี้เวลาก็เกือบ สามทุ่มนะครับสองทุ่มกว่าๆครับเดี๋ยวจะแวะทานข้าวต้มร้านประจำนะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวมาทานข้าวต้มเสร็จแล้วเราก็จะไปหาที่พัก นอนที่นี่ สองคืนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปชมตลาด ยรรยงค์และก็ตลาดสงขลานะครับมาคอย ชมคอยลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือเอาไปขายแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าครับทุกคนโอเคมาคอยชมแล้วก็ติดตามกันนะครับไป แล้วก็ยำไข่เค็มนะ ครับนี่ อันนั้นก็ได้เว้ย นะครับค่ำๆนะครับทุกคนนี่ก็ไข่เค็ม แล้วก็หอยครับ อันนี้คะน้าปลาเค็ม แล้วก็กุ้งครับทุกคนกุ้ง โอเคเดี๋ยวมา
เป็นแพ้นี่กินกุ้งได้ไหม
ทาน ข้าวต้มก่อนเด้อคืนนี้เรานอนที่หาดใหญ่ครับทุกคนเรานอนที่หาดใหญ่ โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปหาของเก่าไม่รู้ว่าจะได้อะไรกันบ้างเนี่ย มาทานทานข้าวต้มก่อนนะครับทุกคนมา ไข่เค็มครับทุกคนยำไข่เค็ม หอยแมงภู่ครับ คะน้าปลาเค็มครับ กุ้งครับ โอ้มาร้านนี้ไม่ได้ครับพ่อค้าต้องลดให้ครับทุกคนก็ลูกค้าประจำแต่ลดให้ร้อยห้าสิบเองครับทุกคนโอ้โหอิ่มหนำสำราญเลยเดี๋ยวคืนนี้จะไปนอน หาที่นอนก่อนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อหาที่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันที่ตลาด ยรรยงครับทุกคนโอเคไป ก็ทานข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเดินทางไปหาที่พักนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้อยู่ที่หาดใหญ่ในครับผู้คนจะพลุกพล่านหน่อยนะครับเพราะว่าในเมืองหาดใหญ่ในข้าวต้มถูกๆนะครับ ข้าก็ลดให้อีกครับเพราะว่ามาทานประจำนะครับร้านนี้ โอเคเดี๋ยวไปหา
อยากนอนปั๊มอะไรแบบนี้อ่ะ
ที่นอนก่อนอ๋ออยากนอนปั๊มเหรออ๋อเดี๋ยวพานอนปั๊มดีกว่าอย่างนั้นคืนนี้ ตอนนี้มาถึง ห้องแล้วครับก็คืนสี่ร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปเปิดห้องแล้วก็นอนที่นี่ก่อนหนึ่งคืนแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าจะไปต่อที่ตลาดยรรยงนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ ห้องห้องธรรมดาก็โอเคครับทุกคนก็ได้นอน ห้องแอร์ครับทุกคนนี่ อย่าบอกว่าน้ำเหมือนเมื่อคืนอีกนะครับทุกคนน้ำไม่ไหลแต่นี้คงจะไหลแหละ เอา เฮ้ยไฟติดไหมเนี่ย โอเคติดแล้ว ครับถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ มาที่นี่ก็โอเคครับน้ำไหล ปกตินะครับปกติน้ำมีน้ำอุ่นน้ำร้อนด้วย ก็นะครับโอเคเลยแหละสมบูรณ์ของน้ำสะอาดนะครับไม่เหมือนแต่เมื่อคืนโอ้โห แบบไหลแบบ ไข่อาบไข่ก็ไม่ทั่วครับทุกคนแต่นี้โอเคครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะดู มวยเดี๋ยวพ่อพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันที่ตลาดยรรยงค์นะครับทุกคนโอเคขอนอนก่อน ขอ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ